วุ่นวายนิดหน่อย นะครับ เรารู้แล้วนะเขาครับ pathogenic แปลว่าก่อโรคนะครับ คราวนี้ไอ้เจ้า Bacillus เนี่ยนะครับ Bacillus ที่ ที่ขึ้นมานะครับ Bacillus ตัวนี้นะครับ ชื่อมันคือพอดีมันไปตรง กับสิ่งที่มันชื่อว่า bacilli ก็คือแปลว่าเป็นแท่งนะครับ มันเลยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ในการที่จะมาเรียนเป็นตัวแรก อันนี้มันจะเป็นแท่งขนาดใหญ่เลยนะครับ มีแท่งขนาดใหญ่ คราวนี้ ไอ้พวกรูปแท่งแกรมบวกเนี่ยนักศึกษาต้องแยกมันอย่างนี้นะ แท่งแกรมบวกเนี่ยนักศึกษาแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกัน แบบแรกคือที่ต้องดูมันคือมีสปอร์ไหม มันมีสปอร์ไหมนักศึกษาต้องแยกให้ได้ว่าเชื้อตัวนี้มีสปอร์หรือไม่มีสปอร์ นะครับ นักศึกษาต้องแยกแยะและจัดกลุ่มให้ได้ อ่า นะครับ แยกแยะและจัดกลุ่มให้ได้นะ ว่าเชื้ออันนี้สร้างสปอร์หรือไม่สร้างสปอร์ เชื้อที่สร้างสปอร์ได้จะตายยาก ใช่ไหมครับ สปอร์มันจะอยู่ในสภาวะที่ทนทานในสภาวะการที่ ไม่เหมาะสม ร่างไอสภาวะภูมิอากาศที่ไม่เหมาะสมอ่ะ มันจะอยู่ได้ มันจะทนได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีคำว่ามีสปอร์ นักศึกษารู้เลยว่าเชื้อตัวนี้ ฆ่าด้วยแอลกอฮอล์ธรรมดาไม่ได้ นักศึกษาไม่สามารถใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฉีดล้างมือล้างมือเนี่ยฆ่ามันได้ วิธีฆ่ามันนักศึกษาต้องใช้วิธีการ autoclave เท่านั้น จดไว้นะครับ autoclave A U T O C L A C L A V E autoclave นะครับ นะครับ เป็นการ ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนไอน้ำ ไปค้น Google ก็ได้ ผมสะกดถูกสะกดผิด ไปดูครับ คำว่า autoclave มีอยู่แล้วใน Google แล้วก็ข้อมูลก็คือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือ มันเป็นการฆ่าเชื้อด้วยแรงภายใต้แรงดันและความร้อนชื้น นะครับ เดี๋ยวค่อยสอนในแลบเรื่องเครื่องมือต่อไปนะครับ อันนี้มันจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า sterilization ก็คือการ sterile จำไว้นะครับ ว่า sterile คือการฆ่าเชื้อได้หมดไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว คือเป็นศูนย์เลยนะครับ การ sterile นะครับ เห็นไหม sterile ย้ำข้อนี้มีสอบอยู่แล้วนะครับ sterile คือการฆ่าเชื้อ เช่น นมพาสนมเนี่ยจะเอาเข้า sterile ไม่ได้ เพราะโปรตีนจะสูญสลาย เขาเลยเป็น pasteurize นะครับ pasteurize คือใช้ความร้อนต่ำในการฆ่าเชื้อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ทำ sterile เช่น sterile เครื่องมือ เช่นนักศึกษาเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยใช่ไหม จะเอาไม้กดลิ้นเนี่ยที่ไม่ที่ใช้ซ้ำอ่ะที่เป็นเหล็กสมัยก่อนอย่างเงี้ยต้องไปทำ sterile sterile เขาพูดแค่นี้นักศึกษาต้องรู้ทันทีว่าอ๋อการ sterile คือต้องไป Autoclave ต้องไป autoclave เขาจะเวลาพูดการแพทย์เขาจะพูดรู้เลยว่า อ๋อ ไป autoclave เครื่องมือผ่าตัดอะไรทุกอย่างครับ ก็คือทำ sterile ด้วย autoclave โอเคไหมนี่คือเครื่องมือตัวหนึ่งที่นักศึกษารู้จัก แต่การทำ sterile นอกจาก autoclave แล้วมันจะมีวิธีหนึ่งคือใช้ hot air oven เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนั้นเดี๋ยวมันลึกซึ้งไป แต่เดี๋ยวเรียนแน่ แต่เดี๋ยวค่อยค่อยๆว่า ต่อมาเชื้อตัวนี้นะครับ เป็นเชื้อที่ เห็นไหมครับ เห็นว่าคำว่า in pair or in chain เห็นไหมครับว่ามันเป็น gram positive bacilli ที่มีได้ทั้งเป็นสายโซ่ แล้วก็อยู่ได้เป็นคู่นะครับ การเรียงตัว ถ้านักศึกษาเริ่มเริ่มเข้าใจศัพท์นักศึกษาก็จะเริ่มอ่านภาษาอังกฤษที่ผมเขียนไว้ได้ทั้งหมดแหละ เชื้อตัวนี้ ปัจจุบันห้ามครอบครอง มันชื่อว่า Bacillus anthracis นะครับ Bacillus anthracis นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูนิดนึง นี่ เชื้อ Bacillus anthracis เชื้อตัวนี้ห้ามครอบครอง เพราะเป็นอาวุธเชื้อโรคนะครับ มันสามารถ สมมติว่าผมไม่พอใจ ใครดีวะ ไอ้เนี่ย ไอ้หน้าขาวเนี่ย ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ อุ๊บอิ๊บนะ ไม่พอใจอุ๊บอิ๊บ อุ๊บอิ๊บมันสวยเกิน ผมก็เอาเชื้อ Bacillus anthracis ใส่ในซองจดหมาย ทำเป็นว่า อุ๊บอิ๊บฉันรักเธอจังเลย เดี๋ยวฉันจะนี่ส่งจดหมายให้อุ๊บอิ๊บนะ เรามาบอกรักกันแบบโบราณโบราณไม่ใช้อีเมลอย่างเงี้ย ส่งไป อุ๊บอิ๊บเปิดอ่านปุ้ง เชื้อตรงนี้นะครับ มันก็จะกระจายฟุ้ง กระจายฟุ้ง แล้วอุ๊บอิ๊บก็เป็นไง ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานตอนเปิด เอ่อ แล้วก็อุ๊บอิ๊บก็ไปยิ้มขึ้นมาแล้วก็ อย่างเงี้ยนะ อุ๊บอิ๊บก็จะติดเชื้อเข้าไปทางเดินหายใจ หรือด้วยการกินเพราะสัมผัสทางปาก จะตายภายในเจ็ดวันนะครับ อุ๊บอิ๊บก็จะเสียชีวิต เพราะมันจะลุกล้ำเข้าไปในปอดแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อเยื่อปอดที่ฉายด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน เห็นได้ว่าเชื้อแบซิลัสเห็นไหมเป็นแท่งใหญ่อย่างนี้ เต็มเลยในเยื่อปอด แล้วมันกินปอดนะครับ กินไวมากนะครับ สามวันเจ็ดวันเสียชีวิตนะครับ อันนี้มีการใช้ในตอนนักศึกษาเกิดไม่ทันเนาะ เอ่อ สงครามอ่าวที่สหรัฐรบกับกับอิรักนะครับ สหรัฐรบกับอิรักที่สงครามอิรัก สงครามคูสงครามคูเวตนะครับ พอสหรัฐชนะ ถูกไหม พอสหรัฐรบชนะฆ่าซัดดัมฮุเซนได้ คนมุสลิมบางส่วนไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน คนมุสลิมบางส่วนก็จะไม่พอใจนะครับ เพราะว่าไม่พอใจก็ทำการทำไงครับ ส่งจดหมายหาคนอเมริกัน ก็เหมือนค้นขึ้นมาแล้วก็ส่งนี้ไปบ้านใครก็ได้ เพื่อไปเปิดที่ประเทศอเมริกาคนตายเกลื่อนเลยนะครับ คนอเมริกาเป็นการล้างแค้นเหมือนเหตุการณ์ nine one one รู้จักเหตุการณ์ nine one one ใช่ไหมที่เครื่องบินบินไปชนตึก อันนั้นก็เป็นผลพวงมากันนะครับ อเมริกาแก้ไขยังไงนะครับ อเมริกาก็แก้ไขหนึ่ง ตอนนั้นคือรณรงค์ว่าไม่ให้เปิดจดหมายที่ตัวเองไม่รู้จักกับคนที่ไม่รู้จักก็ห้ามเปิด อันนั้นประเด็นหนึ่ง ประเด็นสองคือ เขาต้องตั้งเครื่องที่ชื่อว่า Meditop ที่สามารถดักอากาศได้นะครับ เขามีเทคโนโลยีที่สามารถดักได้เลยว่าในอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมีเชื้อแบคทีเรียอะไรที่เป็นภัยบ้าง มันจะขึ้นสัญญาณเตือนตืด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 ขึ้นมาในมลรัฐนั้นนะครับ ลงทุนสูงมากเป็นโอ้ไม่ทั่วประเทศนะครับ ไม่รู้กี่พันล้านนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรู้ก่อนว่าไม่มีและเป็นและตายนะครับ แล้วก็ถ้าหลุดออกมาก็จะเกิดจากห้องทดลองเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้คนที่ครอบครองอยู่คือสหรัฐอเมริกาแต่เพียงผู้เดียวอ่าอันนี้ที่ผมบอกไปนะครับว่ามันจะติดทางด้านการหายใจนะครับอินเข้าเข้าไปนะครับ หายใจเอาพวกสปอร์เห็นไหมครับแปลว่าเชื้อตัวนี้เป็นไงครับ มีสปอร์นะครับ หายใจสปอร์เข้าไปนะครับหายใจทางเอ้ยไม่ใช่หายใจ ติดทางด้าน skin ก็คือทางแผลนะครับเนี่ยครับคือ break in skin นะครับคือคือมีแผลนะครับ หรือ ingestion ก็คือการย่อยก็คือการกินเข้าไปนะครับ พวกนี้ติดได้หลายทางนะครับนี่ปัจจุบันนี้ rare in human ก็คือว่าไม่ค่อยพบในคนนะครับ ไม่พบในคนแล้วก็คือพบได้น้อยมากนะครับ ถ้าพบเมื่อไหร่ high mortality rate ก็คืออัตราการเสียชีวิตสูงมากนะครับสำหรับ Bacillus anthracis คราวนี้เมื่อไม่นานมานี้ท่านนักศึกษาดูข่าวมีคนคนหนึ่งเป็นแอนทราซิสอยู่ทางภาคอีสาน เป็น Bacillus anthracis อยู่คนหนึ่งซึ่งเมื่อไม่กี่ช่วงที่นักศึกษานั้นยังเรียนอยู่ม หก นี่แหละนะครับ ที่ก็เข้าใจเนอะว่าโรคนี้พอมันพอผมสอนอย่างเงี้ยไปอ่ะพออาจารย์นนท์สอนว่ามันไม่ค่อยพบในคนแล้ว หมอคนไหนก็จะไม่สนใจเพราะไม่ได้ผมสอนคนเดียวโรงเรียนแพทย์ทุกโรงเรียนสอนแบบนี้หมดว่ามันไม่ไม่ค่อยพบในคนเพราะฉะนั้นเป็นไงครับเราก็จะประมาทเลินเล่อนะครับว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกอาจารย์นนท์บอกว่าไม่ค่อยเจอหมอทุกคนก็เป็นหมดจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีมีคนไข้คนหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรโอ้โหเป็นข่าวดังมากชื่นชมหมอคนนี้มากเพราะว่าเป็นหมอที่คิดถึงโรคนี้นะครับคิดถึงโรคนี้ขึ้นมาแล้วก็วิจัยแล้วก็ช่วยชีวิตคนไว้ได้นะครับ แม้แต่เทคนิคการแพทย์เองก็ยังลืมวิธีตรวจเลย เพราะว่าทุกคนก็สอนอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเจอ เพราะฉะนั้นนักศึกษาแพทย์แผนไทยต้องระวังว่าอะไรก็ตามที่ผมสอนว่ามันไม่เจอเจอน้อย มันไม่ได้แปลว่าไม่เจอ เพราะฉะนั้นนักศึกษา จะนวดจะจับแขนคนไข้ จะอะไรก็ตามนะครับ จะอยู่กับคนไข้ ต้องดูอันนี้ นี่นะครับ ลักษณะที่สำคัญมันเขาเรียกว่าแผลเอชชานะครับ เขาเรียกว่าเอชชาอย่างนี้นะ ลักษณะมันจะเหมือนคนเอาบุหรี่มาจี้นะครับ บุหรี่มาจี้เขาเรียกว่าเวลาดูดบุหรี่ร้อนแล้วก็มาจี้ปุ๊บมันจะเหมือนมีจุดดำๆอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับเขาเรียกว่าแผลเอชชานะครับบุหรี่ ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของโรคแอนแทรกนะครับ ของโรคแอนแทรก เพราะฉะนั้น ออกข้อสอบตอบได้นะครับว่าแผลเอชชาเกิดจากโรคอะไรเนาะหรือโรคอะไรทำให้เกิดแผลเอชชานะครับ เชื้ออะไรที่ทำให้เกิดแผลเอชชานะครับ ต้องรู้นะครับ เพราะฉะนั้น โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาเห็นคนไข้ที่มีแผลลักษณะแบบนี้ ก็ควรจะให้เขาไปตรวจอย่างอื่นก่อนที่นักศึกษาจะจะไปจับหรือสัมผัส เพราะมันติดต่อได้นะครับ ทางการสัมผัสนะครับ นะครับ อืม อันนี้ก็ พวกการรักษาก็ใช้ยา พวกยาผมไม่ออกสอบนะครับ เพราะว่า อันนี้ไว้สอนพวก นักศึกษาอันอื่นแต่นักศึกษาแพทย์แผนไทยก็คือต้องไปหายาที่มันใช้แทนพวกนี้นะครับ ก็เลยไม่ไม่เน้นนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีการใช้วัคซีนในการป้องกันโรคนี้นะครับ แต่ก็ ได้ผลแต่ในระยะสัก ห้าปีนะครับ ก็ต้องฉีดกระตุ้นอยู่บ่อยๆ แต่ด้วยจากมันไม่ค่อยเจอก็เลยไม่ค่อยมีใครฉีดนะครับ ตัวต่อมาเมื่อกี้ Bacillus ชื่อว่า Bacillus anthracis นะครับ สปีชีส์ที่สอง ชื่อว่า Bacillus cereus นะครับ Bacillus cereus นะครับ Bacillus cereus เนี่ย นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามาจากคำว่า cereal ที่แปลว่าธัญพืชนะครับ Bacillus cereus หรือ Bacillus cereal นะครับ ได้มาจาก ธัญพืช หรือพวก รู้จักธัญพืชใช่ไหม พวก ข้าวโพด ถั่วอะไรพวกนี้ที่ทำอาหารเช้า นะครับ เจ้า Bacillus cereus ตัวนี้นะครับ เป็น แบคทีเรียที่เขาเรียกอะไร เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ ที่อุณหภูมิสูงหรือต่ำได้อย่าง ได้เนี่ยอุณหภูมิต่ำสี่องศาก็อยู่ได้ใช่ไหมมันอยู่ในตู้เย็นได้นะสี่องศาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ห้าสิบห้าองศาก็ยังอยู่ได้ เพราะฉะนั้นความช่วงของชีวิตของมันค่อนข้างจะทนนะครับ แล้วก็ เอ่อ อีกอันหนึ่งก็คือว่า มันเนี่ยสร้าง toxin ปัญหาอย่างที่ผมบอกไปว่าอย่างที่เคยสอนเรื่อง staph ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เชื้อมี มี staph ไอ้มี toxin ตัวมาโดนทำลาย แต่ toxin ยังอยู่นะครับ เป็นปัญหาทำให้เกิดเรื่องของอาหารเป็นพิษ ตัวนี้ก่อโรคอาหารเป็นพิษ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า food poisoning นะครับ food poisoning นะครับ อาหารเป็นพิษ นี่ ไอ้จุดขาวๆเนี่ย นี่คือสปอร์นะครับ นี่เขาเรียกว่าย้อมสปอร์นะ ไม่ใช่ย้อมแกมนะครับ มันจะมีวิธีการย้อมของมันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสปอร์นะครับ มีสปอร์ นะครับ เนี่ยเห็นป่ะ ไอ้พวกนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ เชื้อเนี่ย ทนนะครับ ทนได้นะครับ โอเคนะ นักศึกษาขีดด้วยนะว่าไอ้เนี่ยคือสปอร์นะ เนี่ยคือสปอร์เนี่ยที่มีจุดขาวๆทั้งหลายเนี่ยคือสปอร์ทั้งหมดเลย แหล่งที่พบ นี่พวกธัญพืชนะครับซีเรียลนะครับ อาหารกึ่งสำเร็จรูปต่างๆที่ ไม่สะอาดนะครับ เช่น เวลาบางทีเรา เก็บพวกข้าวโพดใช่ไหมเราหักข้าวโพดแล้วเราก็โยนลงไปที่ดินก่อนถูกไหมครับ ก่อนที่จะเก็บมาใส่คงใส่เข่งเนี่ย อยู่ความจริงแล้วเชื้อมันอยู่ที่ดิน มันไม่ได้อยู่ที่ ข้าวโพดหรอก คราวนี้พอเราเก็บหรือเราไม่ดีเนี่ย แล้วเราพอเรามาต้ม หรือเอามาย่างมาปิ้ง แล้วพอดีส่วนนั้นมันไม่สุก ถ้าต้มคงไม่มีประเด็น แต่พวกปิ้งพวกย่างนะครับ อาจจะมีพวกข้าวโพดปิ้งข้าวโพดย่างเนี่ย อาจจะทำให้เราติดเชื้อนี้ แล้วก็มีอาการเป็นอาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษมีอาการไง ท้องเสีย อาเจียน ปวดศีรษะ โอเค สามอันนะครับ อันนี้ภาษาไทยนะครับ นี่คำว่า food poisoning นะครับ อันนี้ก็มีอาการบอกไปแล้วนะครับ นะครับ โดยมากที่ใช้คำว่า Chinese restaurant food poisoning syndrome เพราะว่า มันเกิดกับข้าวผัด นะครับ ส่วนใหญ่ข้อสอบส่วนใหญ่ ผมไปอ่านหนังสือที่เป็น textbook อ่ะ ที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เขาก็จะใช้คำถามนี้เหมือนกันว่า fried rice สามารถเจอเชื้อใดได้มากที่สุด ก็ต้องตอบว่า Bacillus cereus นะครับ ก็คือโดยมากเนี่ยข้าวผัดเนี่ย มันจะมีพวก อย่างต่างประเทศนะ ไม่ใช่ประเทศไทยไม่ค่อยมีอ่ะ ประเทศไทยเราจะใส่แค่ไข่ใช่ไหม